ตามเรื่องของเงินงบประมาณที่ใช้ในการพัฒนาและวิจัยวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 นะคะที่เราตามกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศ หรือว่าในประเทศไทยตอนนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของเงินงบประมาณไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านที่จะนำมาใช้นั่นเอง ซึ่งทางคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าเพิ่มมาตรการดูแลประชาชนให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ถึงแม้ที่ผ่านมาเราจะประสบความสำเร็จในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีจนได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลกและระบบสาธารณสุขของไทยก็ได้รับการชื่นชมจากองค์กรในต่างประเทศทั่วโลกรัฐบาลได้มีการอนุมัติงบประมาณวงเงิน 1,000 ล้านบาทให้กับสถาบันวัคซีนแห่งชาติในการสนับสนุนหน่วยงานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับสถาบันวิจัยพัฒนาและหน่วยผลิตวัคซีนในประเทศตลอดจนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อส่งเสริมการผลิตวัคซีนใช้เองพร้อมทั้งเจรจาสร้างความร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตทั้งจากประเทศจีนและยุโรปนอกจากนี้ก็ยังได้อนุมัติงบประมาณในวงเงิน 883 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจัดทำพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐหรือ State Quarantine ในส่วนของสถานที่เอกชนเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการที่กำหนดให้คนไทยทุกคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศต้องเข้าพักณพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐทันทีเป็นเวลา 14 วันก็ขอให้ประชาชนมั่นใจนะคะว่าตอนนี้เรายังสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ค่ะ